สวัสดีครับ วันนี้เกษตรอินดี้จะพามาดู เครื่อง แอร์บัส นะครับ เครื่องพ่นสารเคมีนะครับ วันนี้จะมาทดลองเครื่องนะครับ เครื่องนี้เราเป็นถังนะ เครื่องถังน้ำพันลิตรนะครับ ใช้ปั๊มสามสูบ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ปั๊มตัวนี้เราก็จะทำการแบ่งแบ่งเป็นสอง สองด้านนะครับ ซ้ายและขวานะครับ เพื่อให้เวลาเราเข้าไปฉีดในป่ามะม่วง หรือว่า ไม้ผลนะครับ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะพ่น ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เราก็มาดู ส่วนต่างๆของเครื่องกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมีเพลา พี พี โอ นะครับ ส่งกำลังมานะครับ ตัวนี้เราจะมาขับ พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้มันจะช่วย เป่าอากาศให้ขึ้นสูงนะครับ พวกสารเคมีเราก็จะขึ้นสูงมากนะครับ นะครับ พัดลมเราก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เห็นว่าเรา เพลาส่งกำลังเราก็จะเข้ามาแล้วก็สายพานก็จะโค้งขึ้นมาขับพัดลมนะครับ เพื่อเป่า ละอองนะครับ ทีนี้เราก็ ต่อน้ำจากถังนะครับ ก็จะมีท่อส่งน้ำมา มีปั๊ม ก่อนจะถึงปั๊มนะครับ เราก็จะมีกรอง กรองตัวนี้ก็คือพวกกรองฝุ่น พวกเศษ ผงต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าปั๊ม เพื่ออายุการใช้งานของปั๊มที่ นานขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวตัวเพลาส่งกำลังเราจะใช้ขับทั้งปั๊มแล้วก็พัดลม นะครับ เนี่ย เราก็จะมีชุด control เปิด ปิดนะครับ วาล์วว่าเราจะ ฉีดฝั่งซ้ายหรือว่าขวานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราใช้ ปั๊มหนึ่งนิ้วตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้วตัวนี้เราก็จะ ใช้หัวฉีดอยู่หกหัวนะครับ ฝั่งละสามหัว นี่ นะครับ กรองน้ำออกมาครับ ตัวตัวท่อนี้เราใส่ถามทางไว้เพื่อจะ เวลาเราไปรดน้ำ ไม้เอ่อต้นไม้ไม้ผลเรา เราก็สามารถเปิดใช้ได้เลย นี่นะครับ อ่า ต่อไปเราผมจะลองอ่าลองเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่อง
น้อยนะ เร็ว เออนะ วัดเรา
อืม
น้อยบานนี้จะมีว่าบานก็ได้วัดวัดอย่างนี้ไป แล้วบอกฟังอะไร
เออ เอาลงเนาะ เออเอาเอาหัวลงยักหน่อยเหรอ